เรียบร้อยแล้วครับ มีเสียงอะไรไม่รู้ตุ้ม ตัวนี้เป็นขาดหนุนดีสุดยอดคารมนะครับ ได้ยิน กับหู ประมาณนี้ เป็นเสียงกลางครับตัวนี้ ใช้คุณของช่างโก้นะครับใครสนใจก็ติดต่อ ได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะครับของช่างโก้นะครับ
เอา ตะกี้มันห่มมันนี่มันมาแดด
มันกี่นาทีล่ะแค่5 นาที10 นาทีแดดจะรับวัน คุณช่างโก้ครับคุณช่างโก้ สุดยอดคารมครับตัวนี้กัดหนุนดีนะครับ คุณช่างโก้จัดให้ นี่ แดดหลุดดูการติดครับ การติดมาพอลูกการติด นี่ มันก็โอ้เกล็ดแข็งสวย ตัวนี้สุดยอดคารมนะครับสุดยอดคารมนะครับ ตัวนี้ขัดหนุนดีนะครับ นี่ครับคุณช่างโก้ติด การติดของคุณช่างโก้นะครับ นี่ คือนี่ครับ การติดของคุณช่างโก้ครับทั้งนิ้วกับทั้งข้อนะครับ นี่ครับ ทั้งนิ้วและทั้งข้อนะครับ ก็ทายดู มุมบนมุมบนมุมบน นี่ครับ ไปทำลำบากครับสังเกตนะครับ นี่ครับสังเกตนกหัวแบบนี้นะครับ นกต่อที่บ้านของผมนะครับนกหัวที่ว่าเป็น นี่ครับ สังเกตเล่นดีนะครับเล่นง่ายนะครับนี่ครับปากเบานะครับ นี่ หัวมันจะแบนๆยังไงไม่รู้ครับ นกต่อที่บ้านผม ยังไม่เปิดตัวนะครับนกต่อพะเนียด หัวมันจะแบนๆยาวๆไปแบบนี้ครับเล่นง่ายครับปากเบานะครับ นี่ ตัวนี้นี่ ถ้าไปเป็นนกต่อนี่คือว่าสุดยอดเลยนะครับ ได้ยินเสียงนะครับดุดัน เสียงชัดเจนขัดหนุนดีนะครับ เปิดลำโพงฟังเสียงหูได้ยินมาตั้งแต่ไกลเลย สุดยอดแน่นอนครับตัวนี้ รหัสเชลยตัวนี้410นะครับ410ของเจ้าชวนชมครับ มันคือการฝึกนกนะครับ มองแงมหมด มีโยนคู โผนคูมีไม่มีไม่รู้ครับเมื่อกี้ ดูไม่ค่อยชัดครับ แต่รู้สึกว่าโผนประมาณ2รอบลงเลยนะครับ โผนรอบสุดท้ายนะครับ2รอบ ลงนะครับสวยครับเชลยสีสวยครับ สีนวลๆเลยนะครับ สังเกตหัวครับหัวบางๆ
สีสวยกว่านกต่ออีก
สวยนะเนี่ย โอ้ตัวนี้เด็ดแน่นอนครับดูคามดูอะไรครับ มีบดแต้มหน่อยๆถ้าเป็นนกต่อนี่สุดยอดแน่นอนครับถ้าใครเอาไปปั้นเป็นนกต่อครับเดี๋ยวจะให้ FC ไม่รู้ ดูก่อนถ้าใครอยากได้เป็นนกต่อเนี่ยถ้าจะปล่อยก็เสียดาย โอ้สนับปีกอะไรก็สวยครับ ดูครับ เอา
แจกไปเลยตัวนี้ใครอยากได้ฟรีทักมา
โอ้ย ค่าส่งครับออกค่าส่งเองนะครับ ไม่ได้แจกหมด
แจก
ค่าส่งก็ ไอ้ภาคกลาง ทั่วไป500ครับภาคใต้ 1,000 ง่ายๆครับ เก็บก่อนเก็บก่อน ยิ่งตียิ่งคึกเดี๋ยวไปหำไม้คึกแน่ โอ้หอบตีแค่นี้หอบ อยู่แต่ในกรงเพาะครับแล้วก็ออกมาแบบนี้นี่หอบครับแป๊บเดียวหอบ ตีแป๊บเดียวหอบ นี่ ครับเดี๋ยวรอลุ้นรอชมหมายต่อไปเนาะ เดี๋ยวเราไปหมายต่อไปดีกว่าเผื่อจะได้ตัวอีก บดมืดๆนี่เดี๋ยวได้ เดี๋ยวไปตามเจ้าแอ่ง เสียงใหญ่